แฟบ นี่สวมไปเลยสวมไปเลยแฟบใกล้เสร็จแล้วครับคันนี้ใกล้เสร็จแล้วโอ้โห ดู เรียบร้อยครับ กระทะกว้าง8 นิ้วขอบ14โอ้สุดยอดสวย ตอนนี้เสร็จแล้ว วางเพลาลอยจากอู่ช่างนกคลองใหญ่ เสร็จเรียบร้อยกำลังจะไปประกอบร่างที่อู่ช่างหยอยอีกทีนึง ตอนนี้ก็ทำการตั้งเบรกอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ครับ กระทะ14ครับ โอ้โห กว้าง8นิ้วขอบ14คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปใส่กระบะก็เสร็จแล้ววิ่งกลับบ้านได้ ดูนี่ฮะ แหนบ16 มิล 7 แผ่นครับ1 2 3 4 5 6 7นะฮะ แผ่นนี้เป็นแผ่นติดรถมานะครับโอ้โห นี่แบบหนึบๆจัดกันแบบหนึบๆเลยเอาเต็มๆกันไปเลยนะฮะ บรรทุกแล้วมั่นใจเลย ตรงเตงก็เปลี่ยนเป็น8นิ้วนะครับ นี่แล้วก็ใส่เพลาลอยของช่างนบ ด้านหลังจะมีโชคอยู่4ต้น ข้างละ2นี่เสร็จเรียบร้อย โอ้โห รับรองเลยไปใช้งานหนักแน่นอนนะฮะ รถคอกต้องจัดกันแบบโหดๆแบบนี้เลยเพราะว่างานที่เราจะไปบรรทุกนั้นเราไม่รู้ว่าจะเจองานเบาหรืองานหนักเพราะฉะนั้น ต้องทำรถไว้ให้มีสมรรถนะที่รองรับน้ำหนักไว้ได้ก่อนเลยอย่างดีนะฮะ เราจะต้อง ปรับแต่งวางใส่เพลาลงเพลาลอยให้เรียบร้อย ดู งดงามมากเลยนะฮะ นี่แหละครับนะฮะ เพลาลอยช่างนบ เป็นน็อตใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็หัวยาวด้วยนะฮะ สีสันของกระทะล้อสีสันของเพลาถ้าเราไม่ชอบใช้ไปนานๆเราอาจจะเปลี่ยนใหม่เองได้นะฮะ ก็ทำสีใหม่เองได้เลย โอ้ กระทะกว้าง8นิ้วครับ ยางใหญ่บึ้มเลย คันนี้เป็นเพลาลอยเบรกเดิมนะฮะ ใช้สายเบรกเดิมได้เลยเพลาลอยเบรกเดิม นี่ ของช่างนบก็จะมีกระทะให้3ใบ ซ้ายขวาแล้วก็กระทะอะไหล่อีก1ใบ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมให้นี่ ก็คือเป็นเพลาอะไหล่1เส้น มีบล็อกถอดล้ออีก1ชุดนะฮะ แล้วก็มีตัวสวมหัวเพลาเอาไว้สำหรับยก รถ นะยกเพลาของเรานั่นแหละฮะเผื่อเรายางแบนนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยให้ยกรถง่ายขึ้นนะครับ จะเอาไปสวมหัวเพลาแบบนี้นี่ อาจจะมีคนสงสัยแล้วก็งงเนาะเอ๊ะไอตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะฮะ เวลารถเรายางแบนเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้สวมเข้าไปแล้วก็ใช้แม่แรงยกด้านข้างได้นะฮะบางงานที่เราไปใส่เนี่ยเผลอๆเราไปเจอ สินค้าที่มันเป็นน้ำไหลออกท้ายรถเราเราไม่สามารถที่จะเอาแม่แรงเข้าไปสอดใต้ท้องได้เนาะเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละครับนะฮะสวมหัวเพลาไปเลยแล้วก็ใช้แม่แรงดันขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ขอนไม้หนุนรองเอานะฮะเราก็สามารถถอดล้อออกแบบง่ายๆเลยนะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่ามันจะช่วยได้ทำงานได้สะดวกครับนี่ครับของอู่ช่างนบเขาก็จะแถมให้ไปด้วยนะครับก็จะมีชุดนี้นี่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบล็อกถอดล้อนะครับเพลาอะไร1เส้น โอ้โห สุดจัดเลยคันนี้ แหนบ 16 มิล 7 แผ่นนะฮะแล้วก็มีของเดิมติดรถอีกหนึ่งเท่าว่าชุดล่างนี่มีประมาณ 8 แผ่นนะครับ โอ้โห หนาใหญ่บึกเลยครับ โอ้สุดยอด ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูด้านหน้านิดนึงเนาะ ไม่แน่ใจว่าข้างหน้านี่เขาใช้โชคโหลด ประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ โอ้โห โชคหน้าก็ตัวใหญ่มากเลยนะฮะดูดิ เป็นโชคบรรทุกนะฮะ ใส่โชคบรรทุกเลยใหญ่ๆแบบหนึบๆเลยล้อหน้าก็เปลี่ยนเป็นล้อ18มาแล้วนะครับ นี่ฮะดูโชคต้นเบลเลอร์เลยครับโอ้โห โชคใหญ่มาก แล้วก็โหลดอย่างสวยเลยแหละนะฮะ ใส่ล้อใหญ่มันก็ จะดีนะครับก็จะนิ่มนะฮะเขาใส่เบอร์ยางใหญ่นิดนึงเนาะให้ดูเบอร์ยางนะครับเป็นล้อ18นะ เบอร์ยางก็จะเป็น255 50 18นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะนี่ เวลารถ อยู่กับพื้นแล้วนะฮะข้างหน้านี่ก็จะโหลดกำลังสวยเลยดู นี่ครับ ล้อใหญ่ก็ดีนะครับลูดลุยได้มันสบายๆเป็นรีโว่ 2020 ครับคันนี้ นี่มาวางเพลาลอยที่อู่ช่างนบคลองใหญ่ครับแล้วเดี๋ยวจะไปใส่ กระบะที่อู่ช่างหยอยครับช่างหยอยดามกระบะ ให้เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะต้องติดตั้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูว่า ใส่กระบะนั้นเป็นอย่างไรที่อู่ช่างหยอยนะฮะ ตอนนี้ก็ทำเพลาลอยที่อู่ช่างนบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจบแล้วครับ